เที่ยวสิมิลันในงบ สองพัน กว่าบาทได้อะไรบ้าง รถรับส่งจากโรงแรมส่งที่ท่าเรือ มีอาหารเช้าต้อนรับที่ท่าเรือแบบจุกๆ มีไกด์ดูแลตลอดการเดินทาง ได้ดำน้ำสน็อกเกิลิ่งดูปะการัง ได้มาทักทายน้องนีโม่ ทานอาหารกลางวันแบบมินิมอล ขึ้นเกาะแปดชมวิวหินเรือใบ เล่นน้ำหน้าชายหาด เหยียบทรายละเอียดละเอียด ได้ลุ้นเจอน้องโลมาระหว่างการเดินทาง จองทัวร์กับ YoPhuket ได้นะครับ